ลมๆอ่ะเอากลมๆอ่ะ เอาลูกกลมๆอ่ะเอาพี่บูมาแล้วเจอ
นี่ก็สวย
โพสต์ในกลุ่มโลจักบาท
แล้วมึง
หรือมึงจะเอาอันนี้เนี่ยอันนี้ก็สวย
เอ อ
โลจักบาทครับ
โล
150
อุ้ยโพสต์ลงกลุ่มบอกวินเลยถูกกับเขาอีกเขา106 107
อ้าว อันนี้ก็สวย
เดี๋ยวโดนทิ้ง
<laughs> เดี๋ยวเขามาหาเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มักง่ายไม่ได้ เออราคาเขาที่เขาพอดี
แล้วแต่มึงชอบ
เขาขายโล150เอง
นู่น160 นู่น 170นู่น
106 107 โพสต์กลุ่มบอกวินเลยโอ้ตั้งแล้วขายแต่ในหอกับหมดแล้ว
โอ้อายยืนนี่มาลูกค้าเลิกงานแล้ว
อะไร
ลูกมันหมดแล้ว
โอ้ยเนี่ยกำลังกินเลยนี่บอกเอาลูกนี้
เนี่ยอย่าดูอย่าเฮ็ด
จะไปผ่ากินเฉยๆนะ
ต้องใส่ตีมัน
3 โล 1 ขีดนะ
ฮะ
โอ้ยเอาไปแล้วสองลูก
ไปตรงนู้นนี่คงไม่มีกัน
ไว้ไหนอะ
ลูกละพัน เอาไปให้ดำแล้ว
นะครับ
แต่ยาวด้วยว่ะ
ใส่ถุงให้ผมหน่อยผม
ผมเอาไปแล้วสองลูก
มามามา
ลูกละพันผมไปแล้ว
มีสวนเองเนี่ย
อันนี้ของใครเลย
มีสวนเองเนี่ย
มาใส่หลาน
เอามาจากสวนเลยเด้นี่ไม่ได้มาไม่ได้ป้ายยาด้วย นี่ไม่ได้ป้ายยานะเอามาจากสวนเลย
ใครเขาสั่งไว้นะคะ
ทีวีสั่ง
ฮะ
ทีวีสั่ง
นี่
นี่ก็อิ่มแล้ว
ไอ้น้องช่างเลยเด้อไอ้น้อง
เออนั่นแหละกินในนั้นเถอะ
นี่จะเอาลูกนี้ไป
พี่เต๋าพี่เต๋ายังไง
ขโมยขโมยเอามาจากขโมย
พี่เต๋าเป็น
เอาขโมยเอามาจากเขาขโมย
พี่เต๋า
เออเนี่ยคุณมาเลือกอยู่เนี่ย
มีสองอีกสองร้อยแกว่า
นี่ไงนี่นี่ลูกหนึ่งนี่นี่นี่
ที่รักเอาไหน
นี่
นี่เอาลูกนี้เนี่ย
ลูกเยียเลยนี่
นั่นนะ
เขาเต็ม
ไม่เอา
ขอดเนี่ย
เยียเลยถ้าอยากได้เงินเต็มนั่นแหละ
เนี่ยเปลือกยังบางไง
นี่ลูกนี้นี่ ปูเต็มเลยนี่
เนี่ยตั้ง50พวงเปลือกบาง
เออใช่นั่นลูกพี่ยาถือโอเคเลย
นี่นี่เออนั่นแหละโอ้
โอ้ยกิ่งจะหลุดหมดเลยมันหัก
นะ เอาลูกนี้ดีกว่าเอาลูกนั้นเอาลูกนี้ดีกว่า
นี่ลูกนี้ดีกว่า
อันนี้มีสองภู
สองภูเลยภูมันใหญ่ได้หรอ
อันนี้มีสองภู
อันนี้ภูมันรีบ
ผมมีบริการพาฟรี
ไม่ได้มันจะหัก
นี่ นี่
นี่อ่ะไม่ต้องถามอันนี้ไม่สนใจ
มักของใหญ่นี่เขาเลือกเป็นนี่คือกันเลยคือพี่นั่นล่ะ
นี่เอาลูกนี้
ใหญ่ เยอะใหญ่ใหญ่ใหญ่บึ้ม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 มันมักหลาย
นี่นะ
ทุเรียนเลย
บอกตามตรงนะทุเรียนเป็นร้อยร้อยลูกอ่ะไม่มีใครเลือกถูกใจสักลูกเลยเนี่ย
จ้า
ดูเลย
เออนี่นี่นี่
อันนี้คือเรื่องจริงนะเนี่ย
ใหญ่เลย
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
อย่ามาส่ง
เนี่ยนี่คือเรื่องจริงนะอันไหนก็ไม่ถูกใจให้20 บาทไปหมดแล้ว
อะไร
เนี่ยทุเรียนเนี่ย
โอ้ยใครจะเลือกผมเลือกเป็นกินเป็นอย่างเดียว
นี่เนี่ยลูกนี้โอเคเลย
<laughs> ดูดิ
เนี่ยเนื้อเต็มเต็มเลย
เนี่ยมีสวนเองก็อย่างนี้เนี่ย
ถามแล้วกันเนี่ย
จะลังสองลูกเนี่ยนะ
โอ้อยากกินทุเรียนเลยเนี่ยเขากินลูกอย่างนี้กัน
ลูกก็ 4 โลแล้วแม่แค่นั้นลูกก็4
ไหน
โลแล้ว
อย่างนี้ได้เนี่ย
ที่จะ
เนี่ยเต็ม
เอาไปให้น้อง
เพิ่ม
เต็มเลยเนี่ย
เมื่อกี้
นี่ค่ะ
2-3 โล
อะไรเขาถ่ายคลิปเฉยๆอันนี้ก็ถ่ายจะลงคลิป
แกขยันอย่าเกิน แกขาย
มาต้องฟิต
เรามีสวนเองเนี่ยกลัวอะไรโอ้
อันนี้นะ
นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ย
จะลัง10 โล6ขีดพ่อ
เลือก
อีก 200-300 ลูก
แล้วก็10 โลเหลือ10 โล 3ใช่ไหม
โอ้10 โล 6ขีดจะหักให้แล้ว
นี่นี่
เอาตะกร้า
หักให้แล้วหักให้แล้ว
10 โล 6ใช่ไหม
จ้า
เลือกโลก
ลูกนั้นมีคนเอาแล้วเหรอนะที่ซ่อนๆนะ
พี่ตัวใหญ่
ไปซื้อมา
เปลี่ยนไหม
แล้ว
นี่เต่าใครเนี่ยลูกนี้เป็นอะไร
เน่า
มันเน่าตรงไหน
แต่ว่า
อ๋อ ครับ จะคิดออกมาได้ยังไง
นี่น้องชาย
เอาเดี๋ยวเอาไปกรีดออก เดี๋ยวเอาไปกรีดออก มันเน่าลาม
อันนี้ก็สวยนะ
พี่น้อง
พี่น้องกันเป็นญาติกัน
พี่น้องเลยไม่ใช่ญาติ
อยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นนะเห็นกัน
เป็น
ทำไมไม่เอา
เอ้ไอ้นั้น
ทำไมถึงไม่เอา
เป็นน้อง
ต่อต่อ
เนี่ยทำไมลูกนี้ไม่เอา เป็นไร
น้อง
ก็ต้องซื้ออย่างนี้
เตาไอ้เตาทำไมไม่เอาดำๆเนี่ย
อย่าพูด
เนื้อดี
มันดำข้างนอกไม่เป็นไรข้างในมันไม่ได้ดำอันนี้เต็มไม่เป็นไร
เดี๋ยวพระลงโทษเองนะ
มันเน่าอีก
พี่ไม้เขากลับอยู่บ้านดูแลแม่
มันเน่า
แม่ไม่สบาย
เฮ้ยระวังเถอะระวังเถอะ
ไม่เน่านะ
เดี๋ยวจะถลอกนะเนื้อน่ะ
มัน ลูกมันติดกันนะ
จบเลย
เนี่ยตรงนี้ไปถึงไหนแล้วตรงนี้แหละจะหมดตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยระวังเถอะระวัง
ไม่เน่าลูกมัน
เต้
มันเบียดกัน ข้างนอกมันดำข้างในมันใช้ได้ โอเค เชื่อเรา เราสวนทุเรียนมาทั้งนั้น
ไปตากผ้าเปล่าฝนตกนะคะพี่น้อง
กลับบ้านแล้ว
พี่เขาปลูกทุเรียน แต่ยังไม่โต
กลับบ้านแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊